เรื่อง บัญชีที่ไม่มีใบเสร็จ คุณจะรู้สึกอย่างไร ถ้าหากฝากเงินแล้วไม่มีสมุดบัญชีจากธนาคารให้ดู ถอนเงินก็ไม่มีใบบันทึกรายการให้เห็น พูดง่ายๆ คือคุณไม่รู้เลยว่า ยอดเงินในบัญชีตัวเองเหลืออยู่เท่าไหร่ จะใช้ไปได้อีกนานแค่ไหน นี่คงเป็นเรื่องที่ยอมไม่ได้ในโลกที่มนุษย์อาศัยกันและกันทำธุรกรรม ธนาคารไหนไม่มีเอกสารแสดงรายการให้ดูว่าฝากเท่าไหร่ ถอนไปมากน้อยเพียงใด ก็คงแปลว่าธนาคารบริหารโดยคนสติไม่ดีเท่านั้น แต่ในโลกของนามธรรม ของแบบนี้มีอยู่จริงๆครับ แถมเป็นธนาคารสำคัญอันดับหนึ่งในจักรวาลเสียด้วย นั่นคือธนาคารกรรม ธนาคารนี้ไม่มีสมุดบันทึกกรรมให้ดู คุณทำกำไรเท่าไหร่ ใช้จ่ายไปแค่ไหน ไม่มีใบเสร็จสักใบ แถมตัวคุณเองไม่รู้ด้วยซ้ำว่าค่าของกรรมเขาวัดกันเป็นหน่วยอย่างไร กำไรและขาดทุนจึงเสมือนไม่อาจปรากฏให้รับรู้ได้ด้วยวิธีใดๆ คนส่วนใหญ่พอไม่มีใบเสร็จให้ดู ก็ไม่มีกำลังใจ เห็นแต่ว่าทำแล้วหาย ทำแล้วหาย ตรวจสอบอะไรไม่ได้เลย แตกต่างจากการลงเงินไปในการทำธุรกิจ ซึ่งเป็นรูปธรรม ถึงแม้ลงทุนแบบเตรียมใจว่าจะเป็นเงินจม ไม่โผล่ให้เห็นสักห้าปี แต่ก็ยังมีความรู้สึกว่าทุนนั้นยังอยู่ ไม่หายไปไหน ตรวจสอบได้ด้วยวิธีที่แน่นอนในทางใดทางหนึ่ง แม้แต่ความทรงจำอันเป็นสิ่งเดียวที่พอจะบันทึกกรรมได้ ก็มีความไม่เที่ยงซะอีก เคยไหมครับ ที่เพื่อนคุณมาทวนเรื่องราวบางอย่างในอดีตให้ฟัง แต่คุณต้องทำหน้างง นึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออก อาจเถียงคอเป็นเอ็นด้วยซ้ำว่าไม่เคยคิด ไม่เคยพูด ไม่เคยทำ ไม่อยู่ในความจำแม้แค่เงารางเลือน พอพูดถึงกรรมวิบาก ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว คนเรามักนึกเป็นเรื่องๆ เช่นเคยชกกับศัตรูหัวหูเปิด เคยด่าว่าก้าวร้าวพ่อแม่จนร้องห่มร้องไห้ หรือเคยลักขโมยคดโกงชาวบ้านให้เขาเดือดร้อน แต่ก็ไม่เห็นจะเป็นไรเท่าไหร่ คนเราอยากเห็นกรรมวิบากชนิดทันตาเห็นในสามวันเจ็ดวัน แต่ธรรมชาติกรรมวิบากไม่บริการให้ทันใจ เพราะมัวบริการคิวที่เป็นกุศลก่อนเสียเนิ่นนาน อย่างนี้ใครที่ไหนจะไปเชื่อว่ากรรมวิบากมีจริง หรือถ้าเห็นกรรมทันตาแบบนานทีปีหน ก็ไร้ความหมาย เพราะคนต้องนึกว่าฟลุกอีกอยู่ดี พอบวกบวกกันสรุปแล้วลงเอยคือคนทั่วไปคงต้องนึกเหมือนเหมือนกันว่า กรรมที่ทำไปแล้วเป็นของศูนย์ แม้ใจไม่คิดแม้ปากไม่พูด แต่ความรู้สึกลึกๆภายในก็คงเป็นเช่นนั้น จึงกลายเป็นหนึ่งในพวกที่ขาดศรัทธาในศาสนา ขอมีชีวิตอยู่ไปวันๆ เอาตัวรอดไปเรื่อยๆจนกว่าจะจบฉากชีวิต ยากนักที่มีชีวิตปกติอยู่ดีๆแล้วให้นั่งทบทวนว่า ชีวิตนี้เตรียมอะไรเป็นเสบียงสำหรับเดินทางไกลต่อไว้บ้างแล้ว สำหรับปุถุชนทั่วไปที่ไม่มีสมาธิผ่องแผ้วพอจะดูเข้าไปให้เห็นระดับชั้นหรือภูมิจิตของตนว่ามีที่ไปสูงหรือต่ำกว่าความเป็นมนุษย์ ความจริงก็พอจะมีใบเสร็จอยู่แต่เป็นใบเสร็จใบโตที่บอกคุณสั้นๆเพียงว่า ชาตินี้กำไรหรือขาดทุน ตามหลักการค้าขายพื้นฐานเรามีต้นทุนอยู่หนึ่งร้อย ค้าขายแล้วได้เงินคืนมาหนึ่งร้อยยี่สิบก็แปลว่ากำไรยี่สิบ แต่ถ้าต้นทุนมีอยู่หนึ่งร้อย ค้าขายแล้วได้เงินคืนมาเพียงแปดสิบบาท อย่างนี้ก็แปลว่าขาดทุนยี่สิบ เช่นกัน ถ้าจะดูว่าชาตินี้คุณกำไรหรือขาดทุน ก็ต้องดูว่าทุนเก่ามีอยู่แค่ไหน แล้วดูว่าคุณใช้ทุนนั้น ทำความงอกเงยขึ้นมาหรือว่าหดหายลงไปเพียงใด คือเทียบผลที่จะเกิดขึ้นชาติต่อไป ว่าดีขึ้นหรือแย่ลงกว่าที่กำลังเป็นอยู่ คุณอาจกังขาว่าจะไปรู้ได้ยังไงว่าชาติหน้าดีขึ้นหรือแย่ลงแค่ไหน เป็นไปไม่ได้ เพราะคุณไม่ได้มีกำลังจิต แล้วก็ไม่ได้ฝึกนั่งทางในดูตัวเอง ความจริงคือเป็นไปได้ครับโดยอาศัยขณะใกล้กับชาติหน้ามากที่สุด ซึ่งก็คือปัจจุบันขณะนี้เอง ขอให้ดูเถอะว่า สิ่งต่างๆต่อไปนี้ปรากฏชัดกับใจเพียงใด แล้วใช้เป็นเครื่องชี้บอกเถิด หนึ่ง ระดับความอุ่นใจ คุณอาจไม่เคยคิดถึงสิ่งนี้มาก่อนแต่ขอให้ทราบเถอะครับว่า คนเรามีความอุ่นใจไม่เท่ากัน นับแต่เริ่มจำความได้มาเลยทีเดียว เด็กบางคนมีความเชื่อมั่นในส่วนลึกว่าตนจะมีความสุขไปเรื่อยๆในขณะที่เด็กบางคนมีแต่ความหดหู่และหวาดกลัว คุณอาจคิดว่าใช่สิ ถ้าอยู่ในครอบครัวหรือสภาพแวดล้อมที่ทำให้เป็นสุข ก็ย่อมมีความอุ่นใจ ถ้าอยู่ในครอบครัวหรือสภาพแวดล้อมที่ทำให้เป็นทุกข์ ก็ย่อมมีความหดหู่และหวาดกลัวเป็นธรรมดา นั่นแหละครับตัวนั้นเลย ตอนเป็นเด็กเนี่ย กรรมเก่าจะแสดงฤทธิ์เต็มเม็ดเต็มหน่วยเพราะยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ต้องพึ่งพาอาศัยคนอื่นอย่างเดียว คำถามคือ ทำไมเด็กแต่ละคนมาอยู่ในความคุ้มครองดูแลของพ่อแม่ที่แตกต่างกัน คำตอบก็คือกรรมเก่านั่นเอง ส่งมาอยู่กับครอบครัวแบบหนึ่งสภาพแวดล้อมแบบหนึ่งหนึ่ง ความรู้สึกยามเด็กของคนคนหนึ่ง จะชี้ได้ค่อนข้างชัดว่ากำลังเสวยวิบากด้านที่เป็นกุศล หรือว่าอกุศล หากหนักไปข้างกุศลจะรู้สึกอบอุ่นปลอดภัย หากหนักไปข้างอกุศล จะรู้สึกห่อเหี่ยวเหมือนตกอยู่ในอันตราย ทุนเริ่มต้นเป็นผู้มีความอบอุ่นใจระดับใดก็ตาม เมื่อใช้ชีวิตไประยะหนึ่งจนโตเต็มตัว ให้ดูว่าความอุ่นใจเพิ่มขึ้นหรือลดลง ถ้ารู้สึกอุ่นใจเท่าเดิมแปลว่าเสมอตัว ถ้าอุ่นใจมากยิ่งยิ่งขึ้นแปลว่าคุณกำลังอยู่ในเส้นทางกุศล แต่ถ้าอุ่นใจน้อยลง ก็แปลว่าคุณกำลังอยู่ในเส้นทางลงเหว ความจริงนี้เป็นสัจจะเสมอ ผู้สั่งสมบุญย่อมเกิดสุขทางใจ ผู้สั่งสมบาปย่อมเป็นทุกข์ทางใจ คนสั่งสมบุญมากๆนั้นแม้ว่าฐานะยากจน ก็อุ่นใจยิ่งกว่าเศรษฐีหมื่นล้าน ตรงข้ามกับคนสั่งสมบาปไว้เยอะๆแม้ฐานะร่ำรวย ก็ประหวั่นหวาดได้ยิ่งกว่านักโทษผู้หลบหนีอาญาเสียอีก ขอให้ดูดีๆว่าความอุ่นใจนั้นไม่ขึ้นอยู่กับทรัพย์สินหรือสิ่งแวดล้อมที่เป็นรูปธรรมใดๆทั้งสิ้น นอกจากนั้นขอให้แยกให้ออกด้วย ว่าความสุขอันเกิดจากการเสพเครื่องบำรุงกามคุณห้านั้น เป็นคนละเรื่องกับความอุ่นใจ ลองดูตอนอยู่เฉยๆไม่มีอะไรมากระทบกระทั่งให้ยินดียินร้าย มองใจตัวเองว่า ภาพรวมใหญ่ๆอันนั้นแหละ ถ้าอุ่นใจขึ้นมาเอง ก็ใช่ที่ผมพูดถึงในข้อนี้ครับ สอง ความเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ถ้าเดิมทีคุณถูกคนรอบข้างรวมทั้งตัวคุณเองตัดสินว่าเกิดมารูปไม่งามเสียงไม่เพราะ กลิ่นตัวเหม็นน่ารังเกียจผิดปกติผิวพรรณหยาบกระด้าง แล้วต่อมาคุณไม่ได้ไปตกแต่งด้วยวิทยาการหรือเครื่องมือแพทย์สมัยใหม่ใดๆ ปรากฏว่าคนรอบข้างรวมทั้งตัวคุณเอง เห็นไปใหม่ว่า รูปร่างหน้าตาดูดีขึ้น เสียงฟังดีขึ้น กลิ่นตัวไม่เหม็นชนิดน่ารังเกียจ ผิวพรรณละมุนหรือผ่องใสขึ้น อันนั้นพอใช้เป็นเครื่องตัดสินได้เหมือนกัน ว่ากำลังอยู่บนเส้นทางทำกำไรมหาศาล ที่ตัดสินเช่นนี้ เพราะผลที่ปรากฏทันตาทางกายภาพนั้น ไม่ใช่เห็นกันง่ายๆ คุณต้องพลิกเปลี่ยนนิสัย หรือวิธีปฏิบัติจากอกุศลเป็นมหากุศลอย่างต่อเนื่องจริงๆ ความเปลี่ยนแปลงทางกายภาพจึงปรากฏชัด คนส่วนใหญ่กำลังใจไม่ค่อยมากพอจะคิดพูดทำในทางที่เป็นบุญเป็นกุศลกันต่อเนื่องเท่าใดหรอกครับ แต่หากเดิมทีคุณถูกคนรอบข้าง รวมทั้งตัวคุณเองตัดสินว่าโชคดี เกิดมารูปงามเสียงเพราะกลิ่นกายหอม ผิวพรรณละเอียดดูเป็นผู้ดี แล้วต่อมาคุณดูหมองหมอง เสียงกระด้าง กลิ่นกายชักแย่ ผิวพรรณหยาบลง อย่างนี้เป็นสัญญาณเตือนให้ระวังได้แล้ว ชักขาดทุนหนักแล้ว ต่อให้เป็นนักแสดงที่เล่นได้หลายบทบาทเพียงใด ก็ไม่อาจกลบเกลื่อนร่องรอยความเปลี่ยนแปลงทางวิญญาณ ที่ส่งผลกระทบมาถึงรูปกายภายนอกได้เลย น้ำเสียงของคนหมั่นทำบุญกับคนหมั่นทำบาปจะผิดแผกแตกต่างกันเห็นได้ชัด คนมีศรัทธาในบุญจะมีแก้วเสียงใสไพเราะ ฟังแล้วสบายใจ มีความชื่นบานตามไปด้วย แม้ว่าเดิมทีเสียงงั้นๆ หรือกระเดียดไปในทางไม่น่าพิสมัยนัก ส่วนคนมีแก่ใจทำบาปบ่อยๆ ซุ้มเสียงจะออกโหดๆ ฟังแล้วระคายใจ รู้สึกอึดอัด แม้เดิมจะเป็นผู้มีคุณภาพเสียงชั้นเลิศ คุณก็จะรุ่มร้อนเมื่อฟังไปนานๆ ต่อให้เคยติดหลงน้ำเสียงเพียงใด ฟังบ่อยเข้า ก็จะแหนงหน่ายคลายความยินดีจนได้ในที่สุด สาม ความเปลี่ยนแปลงของสิ่งกระทบรอบตัว หากช่วงต้นชีวิตมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นซ้ำๆที่บั่นทอนศรัทธา หรือกีดกั้นให้คุณดูถูกเรื่องกรรมวิบาก ก็ขอให้ทราบว่านั่นอาจเป็นผลกรรมของการที่เคยเป็นผู้ผิดศีลมาอย่างหนัก หรืออีกทางหนึ่งคืออาจเป็นผู้หลงผิดและยุยงให้คนอื่นเห็นผิด ให้นึกว่ากรรมวิบากไม่มีจริง ทำบุญทำบาปไม่มีผล ซึ่งถ้าหนักหนาสาหัสก็มีความเป็นไปได้น้อย ที่คุณจะอ่านหนังสือมาจนถึงบรรทัดนี้ หรือนั่งฟังมาได้จนถึงตอนนี้ สรุปว่าต้นทุนเก่าของคุณไม่ดีเท่าที่ควร แต่ถ้าคุณเกิดใฝ่ใจ อยากศึกษา อยากเข้าให้ถึงซึ่งศรัทธาในกรรมวิบาก จนกระทั่งในที่สุด เอาชนะความเป็นผู้มีศรัทธาด้านได้ ก็แปลว่า นั่นคือกำไรแล้วจะจะ ยิ่งถ้าหากช่วยส่งเสริม หรือแนะแนวให้คนรอบตัวหันมาสนใจ และเลื่อมใสกฎแห่งกรรมวิบากได้ ผลเข้าตัวจะยิ่งมากขึ้น คือใจยิ่งน้อมลงสู่ความนุ่มนวล ฟังธรรมะแล้วต้านน้อยกว่าเก่า จนกระทั่งถึงขั้นลงใจในที่สุด ณ จุดของความลงใจจริงๆ ไม่ฝืนแซงแกล้งเชื่อเพื่อให้เกิดผลพิสูจน์ คุณจะพบว่าเหตุการณ์ภายนอกและสิ่งกระทบทั้งหลาย ค่อยๆแปลกเปลี่ยนไป จากร้ายกลายเป็นดี จากดีกลายเป็นดียิ่งยิ่งขึ้น นั่นแหละครับ การแสดงตัวของกำไรอย่างแท้จริง ส่งเสริมให้คุณเกิดกำลังใจมุมานะทำดีหนักกว่าเดิม ทั้งนี้ทั้งนั้น อย่าได้เข้าใจว่าทำดีแล้วทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตจะดีหมด กรรมเป็นเรื่องคาดการยาก ผลของอกุศลบางอย่างนั้น อาจเกิดขึ้นเรื่อยๆ หาจุดจบยาก ไม่ว่าคุณจะดีสักขนาดไหน แต่ที่แน่นอนคือ เมื่อศรัทธาเรื่องกรรมวิบากอย่างมั่นคงแล้ว ใจคุณจะไม่เป็นทุกข์ เพราะเจตนาทำชั่วไม่มีด้วยกรณีใดๆ และแม้ถูกทำร้าย ความอาฆาตแค้นพยาบาทฝังใจก็ไม่ปรากฏ เมื่อไม่คิดทำชั่วไม่ผูกใจเจ็บ เท่านี้จิตก็ใส ใจก็เบา เหมือนลอยคออยู่ในทะเลแห่งความสุขกันแล้วเห็นเห็น เหตุยั่วยุให้ทำชั่วจะน้อยหรือเบาบางลง อย่างเห็นได้ชัด เมื่อจิตคุณใสใจคุณถึงจริงๆ ในทางตรงข้าม หากยิ่งวันคุณยิ่งเจอเหตุการณ์ประดังเข้ามาให้เสื่อมศรัทธาในกรรมวิบาก ประเภทหนักผิดปกติหรือบ่อยเกินงาม ทั้งที่เดิมก็ธรรมดาธรรมดาไม่หนักไม่เบานัก อันนั้นก็เป็นเครื่องชี้ได้เหมือนกันว่า คุณกำลังถูกดึงดูดเข้าไปสู่ความหลงผิด นั่นอาจหมายถึง คุณกำลังถูกชักชวนเข้าไปหาอบายมุข เที่ยวผู้หญิงบ่อย กินเหล้าหนัก หมกมุ่นกับการพนัน คบคนชั่วเป็นมิตรสนิทสนม กระแสอบายมุขจะนำเรื่องเลวร้ายสารพัดสารเพ ทยอยมากระหน่ำย่ำยีคุณ ตามระดับหนักเบาของการเข้าไปมั่วสุมคลุกคลี ใครจะหาว่าเข้าข้างตัวเองก็ช่างเขาแต่ขอให้เชื่อเถอะว่า เมื่อเกิดมาอยู่ใต้ร่มพุทธมีสิทธิ์ฟังคำสอนอันยิ่งใหญ่ของพระพุทธเจ้าแล้วแล้วก็ ให้ตัดสินได้เลยว่า คุณมีทุนเก่ามาหนากว่าคนอื่นๆในโลกที่เขาอยู่ในประเทศซึ่งขาดโอกาสแบบเรา ปักใจเชื่อให้เด็ดเดี่ยวแบบนี้จะได้มีกำลังใจเป็นทุนใหม่ ก่อกรรมจนได้ความอุ่นใจเป็นใบเสร็จ คือยิ่งอุ่นใจมากแปลว่ากำไร ใจแห้งขอดแปลว่าขาดทุน ไม่ว่าใครจะกำไรหรือขาดทุนแค่ไหนแล้ว ก็ขอให้ลงทุนเพิ่มเข้าไปเถอะ ที่พระพุทธเจ้าสอนให้คิดพูดทำอยู่ในกรอบของทานศีลภาวนา ยิ่งน้ำหนักกรรมดีมีมากขึ้นเพียงใด ความอุ่นใจก็จะยิ่งเอ่อมากขึ้นเพียงนั้น กระทั่งถึงวันหนึ่ง เมื่อมีความสุขจนล้นหลาม คุณจะทราบเองว่าใจแท้ๆที่เป็นบุญเป็นกุศลที่มีสติสัมปชัญญะ ที่มีปัญญาความฉลาดนั้น จะไม่รู้สึกเลยว่า ชีวิตสิ้นสุดตอนโดนเผา คุณจะเลื่อมใสไม่ดูแคลนในบุญกุศลอย่างเต็มเปี่ยม และเห็นประจักษ์ตามธรรมชาติคือ ผู้สั่งสมบุญย่อมอยู่เป็นสุขแน่นอนครับ จบเตรียมเสบียงไว้เลี้ยงตัวเล่มที่สอง
แม้ดวงและดาวจะไม่พราวแสงแม้วันนี้จะอ่อนแรง ด้วยว่าทำดียังมืดมนให้มั่นใจ ว่าสิ่งที่เจอมีเหตุมีผล ให้ยิ้มและสู้อดทน ไม่นานเรื่องร้ายจะผ่านไป สิ่งที่เจอที่เห็นอยู่อยากรู้ไหมว่าทำไม ว่าเพราะอะไร ต้นเหตุคือใครที่ไหนกันสิ่งที่เธอนั้น ต้องเจอ สิ่งที่เธอต้องทุกข์ต้องทนดูไร้เหตุผล ได้แต่โทษฟ้าโทษดาวแต่ในความจริง ที่เป็น ทุกอย่างได้มาเพราะเธอจะร้ายจะดี มันอยู่ที่ตัวเธอนั่นเอง อยากให้ลองดูเรื่องกรรม คือการกระทำของเธอแม้คิดในใจ อาจคอยส่งผล ร้ายๆอาจดูลึกลับ แต่มั่นคง กับการส่งผลของกรรมเคยทำอะไร ทำดีหรือร้ายผลนั้นคือกรรม แม้ดวงและดาวจะไม่พราวแสงแม้วันนี้จะอ่อนแรง ด้วยว่าทำดียังมืดมนให้มั่นใจ ว่าสิ่งที่เจอมีเหตุมีผล ให้ยิ้มและสู้อดทน ไม่นานเรื่องร้ายจะผ่านไปหากยังทำดี โว้ หากเป็นคนดี